ก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่ด้วยครับวันนี้ก็เป็นจุดนี้ไม่คร
ไม่ใช่ คุณจุดก็ต่อเลยนะครับ
ับ มานี่
นี่ก็จะพาไปรีวิวบ้านนะครับ
คิดก็ดูก็รู้แล้วมันเป็นเกมใหม่ครับ
ก็คลิปครับ
แม่งเอ้ย สิงโง่อีก วันนี้ก็จะพาไปรีวิวบ้านของผมกันนะครับไม่มีหรอก
บ้านใหม่ของนะครับโอเคนะไปเลยนะ มีฟาร์มนิดนึง
เริ่มมาก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย
แล้วก็มีตรงนี้ก็นิดนึงนะ
นี่จะเป็นนั่นลำภาษาว่ายน้ำไปโดดไป
โอ้โห โหโห
มันแหลกๆนะเนี่ย
เหี้ย
โอ้โห
เราจะกระตุกนิดนึงครับ
กระตุกนิดนึง ไม่เป็นไรโอเคกลับมาแล้ว
นี่ครับ
นะ
อันนี้ก็
โอเค
ก็นะแล้วก็จะปิด
ไปรีวิวบ้านกันโอ้ไปรีวิวด้านบนก่อนดีกว่าเรา
แล้วก็จะประมาณนี้
โอเคเนี่ยบ้านเราจะเป็นประมาณนี้นะ
ก็จะเป็น
แล้วไปรีวิวด้านบนกันเถอะไป
ทางขึ้นมา
ขึ้นไปเลย
ไต่เป็น
ก็
สระว่ายน้ำแล้วก็ลงไป
นะ ถ้าถึง 10 ซับก็จะ
ปั๊บ
แจกเกม Minecraft
นี่
นะไอคลิปหน้าก็จะไปเป็นคลิป
บ้าน มันเป็นตัวของเขาไปตั้งตรงนี้
กรอบเป็ดดัง กรอบเป็ดดังที่มันคือเป็ดที่ไอเป็ดมัน
ตรงนี้ คือเป็นบัตรเท
ให้เป็ดเอาไปทำคลิปเป็ดจะไม่เคลม
ตู้เย็นโต๊ะ ข้าวโทรทัศน์ทีวี
แล้วก็จะไป ขโมยคลิปของมาที่คุณส่งมาให้นะครับ
อ่างล้างมือเครื่องของ อะไรมีครับ
เนี่ยเข้ามาก็จะเป็นห้องครัว
นี่ก็จะเป็นลูกจะเป็นประตูทางลง
นี่ไม่มีอะไรประตูเหี้ยอะไรวะเหี้ยกู
เป็นทางลง
ไม่มีอะไรมากหรอกไป
และอันต่อไปคือชั้นสองนั่นเอง
ขึ้นไปด้านบนกัน บุญหูก็ได้แบนสักยัง
ทีวีไฟเปิดปิด
ไปกันเถอะ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับนี่
ประตูห้องและเตียงนี่คือ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเวท
ตั้งชื่อว่าห้องเวทนะครับห้องเวท
เมื่อก็ไม่มีอะไรแล้วก็มา
ไป
ไปดูห้องนี้กัน
อันต่อไปก็คือห้องเก็บแร่
ห้องเก็บแร่ไม่ซื้ออะไรเลยห้องเก็บแร่ ขึ้นด้านนี้ก็ได้นะ ขึ้นไปอุ๊
ทางนี้ก็ได้นะ
ยังไม่ได้
แต่กูจะขึ้นทางนี้
ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น
เหี้ยยากจังวะไอ้สัส
ขึ้นไปดิ โอ้โหขึ้นไป ขึ้นไปยังขึ้นไม่ได้เลยยังไง
ไปขึ้นทางนั้นดีกว่า ง่ายเลย
เนี่ยไปขึ้นมาเลย
เนี่ยมาทางเนี่ย
กว่า โอเค ผ่านมาทางนี้มาทางนี้
มึงเห็นหรือเปล่า
โอเค โคตรน่าสิลำบากน่าดูนะเนี่ยขึ้นมา
เนี่ยเขาจบแล้วมันไม่
ฮะไม่มีอะไรของไม่มีเนี่ย
มีอะไรเลยเขาไปเลยเนี่ย
ของนี้มีครับเนี่ยครับมีเยอะ ไม่เยอะก็น้อย
มัน
ก็เลยเกินนะครับ
เราไปห้องเวทกันต่อเลย
ชำนาญเกิน
ไป
โอ้โห
ห้องเวทต่อ
เราดูได้ครับคลิปหน้าครับ เฮ้ไปดูห้องเวทกันต่อครับ
อะ จะเป็นนิดเดียว
ห้องเวทก็ จะประมาณนี้นี่ก็มา
นี่เนี่ยนี่คือกล่อง
นี่
เตรียมเก็บแร่อุ๊ย
ของเต็ม
เจอนะ
หาง่ายเกิน
สมุดเนี่ย
ก็ปั๊บสมุด
สมุด
มาสมุดต้องหาน้ำแข็ง ตอนนี้ก็นิดนึง
สมุด ครบเลย
นิดนึงเยอะเต็มกล่องเลย
เนี่ย
ปุ๊บ ผ่านไปกี่นาทีแล้ววะโอ้2 นาที
แล้วไปดูอันนั้นกันต่อไป
ไปนี่ก็จะเป็นประมาณไฟเปิดปิดเองนะครับ
ไปดูอะไร
นิดนึงนิดนึง นิดนึงนิดนึง
ที่เลี้ยงสัตว์ที่เลี้ยงสัตว์
โอเค แล้วเราจะเริ่มไปด้านล่างกันเลยนะครับ
นี่มันเป็นที่เก็บของนะ นี่เป็นงัว
เพื่อ
แกะ
เฮ้ย
ไข่ไข่ไก่เต็มแล้ว
เงียบๆดิ ตีมอยู่เนี่ยเป็นเลี้ยงงัวเลี้ยงไข่เลี้ยงไก่นะ
ล็อก
มีงัวมีไก่ด้วยนี่ไก่
เก็บไว้ มีหมูด้วย
ไข่เขาลืมไหมไม่ทิ้งไม่ฟัก
มีที่ปลูกข้าวนะ
เราก็จะ ทำแบบแอดนิดนึงไป
ที่ปลูกข้าว
เสร็จแล้วนี่เป็นแตงที่ปลูกน้ำตาลที่ปลูกข้าวนะครับ
น้ำตาล
เอาแบบเร็วๆเลย รีบทำรีบเสร็จขี้เกียจทำเยอะ
ใส่น้ำตาลของข้าวไว้
นะ แล้วบ่อยๆเข้าไว้ทุกคนก็จะได้มาดูคลิปพวกกูได้เยอะ
ฟักทองแตงโม มันฝรั่งแครอทแตง
เบเกกมา
เดี๋ยวเราไปดูที่
เวลาตัดเวลาลุงอีกโอ้ พอใช้เรื่องก็ไปชั่วโมงหนึ่ง มันไม่มีคนมาดูเลยกูไม่รู้ทำเหี้ยอะไร
นี่ เแครอท
เนี่ย
เนี่ย
ที่ห้องเก็บเหี้ย
โอเค
เก็บของมีข้าวมีอะไรก็3 กล่องแค่นี้
หมดละ แค่นี้แหละ
โอเค
แยกของที่ครับ
พอละ ไปละปรึ๊บโอ้โห ไปกับ เหี้ยเดี๋ยวกูลืมไป เพราะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจตามคลิปต่อไปครับบาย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  บาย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 ไปดิ บอกให้มึงไป ไป